สวัสดีทุกคน วันนี้ครับ เราจะมากิน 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 คิทแคทนะครับเราจะมากินคิทแคท อุ้ยเราจะมากินไมโลนะครับ เราจะมากินไมโล อ่ะแล้วถ้าเอาสองอย่างนี้นะมารวมกันมันก็จะเป็น คิทแคทแล้วก็ไมโลนั่นเองคิทแคทจะเป็นคิทแคทแบบ crunch นะครับ เป็นคิทแคทแบบ crunch crunch นี่ครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมทุกคนจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกินกันได้ดีกว่า นี่ครับ เป็นลูกก็ยังเป็นคิทแคทเหมือนเดิมยังไม่มีเกี่ยวกับไมโลเดี๋ยวเราจะมาลองกัดคำแรกเลย เดี๋ยวเราจะมาลองกัดคำแรกกันเลยนะครับ <coughs> มา มีคิทแคท มีคิทแคทที่เป็น crunch แล้วก็มี ไมโลบาร์ที่เป็นขายในเซเว่นอ่ะ อร่อยนะทุกคน ใครอยากกินก็ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลย มีวาฟเฟิลด้วย
กินแล้วก็นอนมันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลียเลยมีไอเดียมาออกแรงสักวันสักวันชวนเธอมาโดดโยกย้ายออกไปด้วยกันเผาผลาญไขมันทิ้งไป ออกกำลังกายให้สุขภาพดีกินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละ8 9 4เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีอาหารดี ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี มาเรามาดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหมคาร์โบไฮเดรตในข้าวก็มีมากมายมาลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใส
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับเราขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย